ผู้มีรายได้น้อยอย่าลืมลงทะเบียนใช้ไฟฟ้า 50 หน่วยฟรี ถึง 31 ตุลาคม 2565 นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ ที่ใช้ไฟฟ้า 50 หน่วยเนี่ยนะครับ ถ้าใช้ไม่เกิน 50 หน่วยเนี่ยใช้ไฟฟ้าฟรีนะครับโดยในรายละเอียดเนี่ย ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ตามมาตรการไฟฟ้าฟรีสำหรับผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านผู้อาศัยที่รายได้น้อยในปัจจุบันนะครับหรือมาตรการ 50 หน่วยไฟฟรีและผู้ใช้ไฟฟ้าที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน315 บาทต่อเดือนเนี่ยที่มีความประสงค์จะขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือค่าไฟฟ้าในระบบใหม่ซึ่งจะเริ่มใช้ในปี 2566 นั้นเนี่ยขอให้รีบลงทะเบียนกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 ของกระทรวงการคลังซึ่งได้มีการขยายเวลาลงทะเบียนไปจนถึง 31 ตุลาคม 2565 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้รีบลงทะเบียนนะครับในเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่จะ ได้รับมาตรการช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน315 บาทต่อเดือนนะครับ